ตัดใจ อยากให้เธอลืมเขาไป ให้เธอวันนั้นวันก่อนจะไม่ทำแล้ว
แดกได้อร่อยหมด
รู้ไหมฉันนั้นแทบบ้า เจ็บที่เขาเธอก็มา
ปิดเพลงหน่อยครับ
ฉันเป็นแค่ที่ปรึกษาให้
สวัสดีเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แคมป์นะฮะ คุณสิปัตครับ แต่หน้ากล้องของผมคืออับดุลลอฮ์ นั่งหันทางนี้สิครับ โอเค แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสนะฮะ ได้เจออาหารพิเศษครับ โดยที่ลูกค้าทิ้งให้เราไว้ ซึ่งอาหารเหล่านี้ก็ค่อนข้างจะราคาแพงพอสมควร เป็น ready to meal ครับ ไม่ต้องพกเตาแก๊ส ไม่ต้องพกอะไรทั้งสิ้น แค่พกห่อนี้กับน้ำเปล่าแค่นั้นเอง โอเค นี้วันนี้มีเมนู beef rendang with pilaf rice, nasi lemak with chicken rendang ครับ แล้วก็อันนี้อะไร Chicken nasi merah with tomato rice ครับ โอเค เดี๋ยวห่อเหล่านี้ผมถามราคาเขามานะ ห่อละ 20 ริง แล้วดูเขาขนมา 60 ริง สี่ห่อ มีอยู่สี่ห่อ โอเค เราเลือกอะไร
เนื้อ เนื้อ
เรนดัง อันนั้นแหละ โอเค ผมเลือก tomato rice เรนดังมันสองละ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่ามันเริ่มจากตรงไหนนะครับ ข้างหลังนี่เป็นวิธีการ สเต็ป 1 ฉีก สเต็ป 2 สเต็ป 3 สเต็ป 4 enjoy ใส่นะ ระวังร้อนด้วยนะครับ โอเค ล็อกมา เปิดครับ ดูมันมีอะไรบ้างข้างใน เอาออกมาหมดก่อน อุปกรณ์ทำความร้อนและช้อน เอาถอดเปิด อันนี้ก็จะเป็นอาหาร อันนี้ก็จะเป็นห่อ โอเค เอาใหม่ ทวนใหม่นะครับ เปิดซอง มันจะมีอุปกรณ์ทำความร้อนที่อับดุลลอฮ์กำลังถืออยู่
ใส่นี่ใช่ไหม
ใส่ไอ้นี่เข้าไปในไอ้นี่ใหม่นะครับ ในห่อใหม่ นี่ beef rendang อันนั้นข้าว อันนี้ beef rendang นะฮะ นี่น่าจะเป็นถ้วยสำหรับใส่นะ โอเค เอาใส่เข้าไปนะครับ ใส่น้ำ 200 มิลลิลิตร 1200 ก็ประมาณนี้เปล่า ก็ 7 ถึง 8 นาที แล้วก็เรามาระวังกันหน่อย ระวังมันหกใส่ขา นี่ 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 นี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะออกควัน โอเค อ่ะ ปิดฝา ปิดฝา ทีนี้เราก็รอดู วางข้างล่างกัน ขั้นตอนต่อไปมาทำของผมกัน Chicken tomato เปิด ไอ้สัส ตกใจ ตกใจแล้วกูก็วิ่งครับ โอ้ ออกควัน ออกควัน ตกใจมันฟู่เมื่อกี้ ผมวิ่งเลยนะ ผมวิ่งเลย ผมวิ่งเลย ดูนาฬิกาดิ 5 นาที
อันนี้ 12:48
มันมีรู อ๋อ มันมีรูอยู่แล้ว
ใช่มันมีรูอยู่แล้ว
มันมีรูอยู่แล้วเนี่ย เราก็ตกใจเอ้ย ร้อนไหม เออ ร้อน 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 ร้อนครับ ห่อที่สองก็ค่อนข้างจะช่ำชองนิดหนึ่ง นี่คือสัญลักษณ์ของน้ำครับ นี่นะ โอเค พอ ปิดฝา เอาวางข้างๆ
ก็ปิดฝา
เอาทำไมนี่ไม่มา เอามาแล้ว มาแล้ว
มาเลยมาเลย
มาแล้ว เดือดเดือด
โอ้โหเดือดเลยนี่เลย
อันนี้ไม่ฟู่อ่ะ
เมื่อน้ำไม่พอ
น้ำไม่พอเปิดใส่ใหม่ เปิดเติมใหม่ อันนี้ร้อน เออร้อนร้อน นี่เดือดดูมันเดือด
ทำไมอันนี้มัน
ไอสัตว์ตกใจ วิ่งครับเมื่อกี้ อยากให้เห็นท่ากูมาก Self Heating Meal ครับ พกพาสะดวกแต่ราคาค่อนข้างจะแรงเลย อันนี้ดันไม่ อันนี้ควันเยอะกว่า อันนี้สงสัยผิดวิธี แต่ก็ร้อนนะ อันนี้โอ้ยอันนี้ร้อนกว่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว skip ข้ามก่อน อาหารกองทัพมากเลย เบามาก แต่ก็ยังเดือดนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันบางพางนะโกเมริกริซิกริไซอ่านว่าอะไรวะ <laughs> Natural ingredient นะครับเป็นอาหารธรรมชาติ no added preservative คือ GMO นะครับ ready to eat meal heat with any liquid โอ้จริงๆมันอะไรก็ได้ที่เป็นของเหลวนะอันนี้เป็นการบอกรสชาติว่า creamy and fragrant Basmati rice infused with coconut milk with นี่เป็นรายละเอียดนะครับ เป็นmilitary grade นะครับ เป็นอาหารที่สำหรับกองทัพนะ จะขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เดินป่าได้หมด แต่ค่อนข้างจะมีน้ำหนัก คุณจะไปกางเต็นท์แคมปิ้ง จะ backpack road trip hiking fishing แล้วก็ emergency ได้นะครับ เรามาดูคำเตือนนิดนึงห่างเด็กๆนะครับ Eating ระวังน้ำร้อน เหี้ยตกใจวิ่งครับ ดีพวกมาลีไม่นั่งดูแม่งหาแน่นอนอะอันนี้เพิ่งออกควันออกควันเรื่อยๆเลย อุ๊ยร้อน นี่เป็นชามของเขาให้มา ก็คนละอันนะครับ มันรอดูพร้อมๆกัน ตัดภาพรอชมนะ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนของการเปิด
ดูดูดู
ดูดูดู นี่ตัวนี้คือกดของมันนะขาวๆเนี่ยคือตัวทำความร้อนของมัน เราไม่รู้หรอกว่าอาหารชนิดนี้มันยังไงร้อนไหม
ร้อนร้อน
วางบนโต๊ะเลย นี่ข้าวนะฮะ
โอ้ข้าวแบบ
โอ้ข้าวไอ้นี่ข้าวบาสมาตีข้าวเม็ดยาวอ๋อเทเลยครับแล้ว
โอ้เยอะอยู่ ถ้าคนกินน้อย
ชิบหายแล้วมึง ทีละหน่อยไหม
อืม มันเยอะเกิน
อ่ะเปิดกับข้าวครับ มันก็เยอะอยู่นะได้แหละสองคนเนี่ย รสชาติ
คนกินน้อยก็สองคนได้
ผู้หญิงนี่สองคนได้แน่ๆครับ อันนี้เป็นแกง เป็นแกงครับเป็นแกง ดัง โอ้หน้าตา ถือว่าดีเลยครับ โอ้โห หน้าตาดี ขอถ่ายรูปร่วมหน่อยครับ หน้าตาดีครับ เรนดังหน้าตาแบบนี้นะ ชิมเลย เอาเลยครับเอาเลยชิมก่อนชิมก่อนนี่
ลอง
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย
เนื้อกินเนื้อดิ น้ำลายไหลเลยเนี่ย
ใช้ได้รสชาติใช้ได้
ชาติใช้ได้ทีนี้ขอชิมบ้างขอชิมบ้างนะขอชิมบ้าง ขอชิมข้าวก่อนนะข้าว ข้าว หอม เนื้อเนื้อเนื้อ นี่เนื้อครับเนื้อ แกงเนื้อเลย
อืม
คือ เข้มข้นมาก
ข้าวนี่เขาปรุงรสมาแล้ว
เข้มข้นมากนี่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นข้าวแกง
อืม
งานแต่งบ้านเรานะ
ใช่ใช่
ชัดเลยเฮ้ยแต่มันมีความมันๆติด เหงือกเลยเว้ย เดี๋ยวนะ อือหือ แม่งโดน แกงแม่งเด็ดมาก ผ่านเลย โอ้ย ข้าวข้าว อื้อหือ
อร่อยอยู่นะ
อร่อย ถือว่าอร่อยเลยครับ
ใช่
รสชาติผ่านเลย
คนที่กินยากอย่างผมก็กินได้เลยรสชาติอร่อย
นี่อับดุลลอฮ์การันตีรสชาติของความอร่อยนะ
อืม
เราไม่ได้หิวถึงขนาดว่า กินอะไรก็อร่อยนะตอนนี้ คือ เรารอฝนตกเมื่อกี้ ก็เลยหาเรื่องมานั่งเล่น ไอ้นี่แทน ผ่านเลย ผมนึกไอเดีย การเดินทางของผมได้ผมเป็นคนไม่ชอบทำอาหาร ฉะนั้นแล้ว มื้อละ ตกร้อยละ50 150 บาท20 ริง ซึ่ง แพงไหมมันก็แพงแหละแต่ว่า กับการ เดินทางแบบเร่งรีบเนี่ย ดีมากเลยนะ คือ150 บาทคุณได้ข้าวเม็ดยาวแบบ ข้าวบาสมาตี้อย่างเงี้ย ข้าวเนี่ยมันเป็นข้าวเบานะครับ ซึ่ง ราคาก็แพงอยู่แล้ว แล้วตัวเนื้อเอง ก็ทำได้ ไม่รู้สึกว่าขี้เหร่เลย โอ้โห ชอบ ชอบ เนี่ยก็ไอเดียออกหลายอย่างเลยครับ เวลาจะจัดทริปไปในต่างจังหวัด พาลูกค้าที่เป็นมุสลิม พอดีเราอยู่เมืองชายแดน ก็คิดว่าน่าจะสะดวกในการสั่งซื้อ อันนี้มันเป็นแบรนด์ Kembara ที่แปลว่าการเดินทางอะไรประมาณนี้ครับ Meal for your adventure สโลแกนของเขา ก็ได้เลย อะไรไม่รู้ ร้อนๆ ดี ห้ามรับประทาน
ให้ดู
บังคาร์ลอสเป็นคนขี้สงสัยครับ ก็จะพาให้ดู อันนี้เด็กๆ ห้ามลอกเลียนแบบนะ เพื่อ
มันเป็นเหมือน โปะบะโกบะเด้อ อย่างนี้กับพวก
ใช่ไหม
นี่ครับ ที่เบาแค่
ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดครับ อุ้ย แข็งเลย
Panggil apa, ubat kobak tu apa, kalsium karbide ya. Ubat kobak.
เรามาดูอันนี้ต่อ ฮะ ห่อต่อไปครับ บังคาร์ลอส เรามาเปิดดู สีเขียวนี่เป็นข้าวนะครับ Tomato rice นะฮะ โอเค ใส่นี่ก่อน ข้าวก่อน แม่เราก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นกับอาหารแบบนี้นะ คือให้เราไปซื้อนี่หมดสิทธิ์ครับ กูยอมหุงข้าวแน่นอน ราคาขนาดนี้ อันนี้เป็นข้าวมะเขือเทศนะฮะ ข้าวแบบข้าวหุงซอสมะเขือเทศอะไรประมาณเนี้ย ก็เยอะนะ พูดถึง เดี๋ยว ขยับ ขยับ อันนี้เป็น chicken ก็แกงกะหรี่ไก่ เห็นไหม เอ๊ะ แกงแบบบ้านเรา มากินกัน มาลองชิมมึงชิมก่อน ให้คนกินยาก กินก่อน เขาจะรู้สึกยังไง
ข้าวก่อน
อ่ะ ยังไงมั่ง กิน
มันเป็นซอสเลยนะ
มะเขือเทศ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไก่อย่างเดียวก่อน เลือกเอาไก่ชิ้นหนึ่ง
รสชาติ แกง
แกงไก่บ้านเราที่กินกับ
ใช่ ใช่
ขนมปังถูกไหม
อืมอืม
กินพร้อมกันดิ เข้ากันนะ
เฮ้ย
ผ่านเลย
อืม
โอ้ เป็น ขอชิมข้าวก่อนนะ ตาผมต่อ เดี๋ยว ติดแกงมา เอาปอกข้าวก่อน กิน เขาเรียกอาซิโตเมโต้นะเป็นข้าว หุงกับ มะเขือเทศ อันนี้คือ แกงไก่บ้านเราเลย แกงเนื้อแกงไก่ เหมือนเป๊ะ เมื่อกี้ที่ บอกว่าอันนี้มันติด เหงือกมันติดเพดานมันไม่ใช่ผมไปกัดเอามัน อันนี้ก็ ขนมปัง ก็น่าจะได้นะ
รสชาติเข้มข้นนะไม่เหมือน ไม่ได้จืดๆเหมือน
อาหาร
อืม
สำเร็จปกติทั่วไปเนี่ยมันจะ รสชาติมันจะเพี้ยนๆน่ะ ถ้าลองไปดูพวกข้าวกระป๋อง ไปดูพวก อาหารทหารทั้งหลายเนาะ มันจะ เพี้ยนๆ แต่นี่คือ รสชาติแม่งดีมาก เป็นข้าว บาสมาตี้ คือ ถ้า เกิดว่า เราเอาไปจัดจานดีๆเนี่ย แม่งไม่มีใครรู้แน่ว่า กู เอามาจากข้าวสำเร็จนะ ดูตัว นี่เนี่ย โอเค จบการรีวิว เพียงเท่านี้นะครับ ใครจะไปหาซื้อกิน ก็ ข้ามไปฝั่งมาเลแล้วกัน อันนี้เป็นนาซิเลมัก ก็เป็นนาซิเลมะธรรมดามาเล with chicken rendang ก็ไอแกงไก่นะ นี่เป็นเนื้อเรนดัง 20 ริง ตอนนี้ก็ตกราวๆ 150 160 บาทต่อห่อนะ ซึ่งกับการกินข้าวบาสมาตี้ก็ราวๆ 7 80 90 100 แล้วแต่ว่าคุณกินอยู่ที่ร้านไหน แต่อันเนี้ยมันร้อนตลอดแล้วมันสามารถพกพาติดรถติดกระเป๋าติดไปไหนก็ได้ ขอบคุณที่นั่งชมครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ Kembara Meal for Tour Adventure กูไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ กูแค่รู้สึกแปลกใหม่กับสิ่งที่คนมอบให้ โอเค บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ